ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องโซเฟียมาแล้ว channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะวาก็จะมารีวิวนะคะ ในส่วนของเป็นครีมนะคะบำรุงผิวหน้านะคะ ที่ช่วยฟื้นฟูผิวหน้านะคะ กู้ผิวหน้าให้มีความ strong ให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ นั่นก็ได้แก่ชะดามนี่เลยค่ะ เป็นศรีจันทร์นะคะ สกินมอยส์เจอร์ เบิร์ส เจลครีม นะคะ อันนี้นะคะเป็นครีมที่มีเนื้อบางเบานะคะ ช่วยกู้ผิวหน้านะคะ ให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะสำหรับผิวที่แพ้ง่ายนะคะ หรือว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวเลย ผิวมัน ผิวแห้ง ผิวขาดน้ำนะคะ ผิวแพ้น้ำ แพ้แสงแดดนะคะ แพ้ครีมต่างๆนะคะ คือถ้าหน้าผดผื่นมา ถ้าแพ้ปั๊บ สามารถใช้ครีมตัวนี้ค่ะ กอบกู้ผิวหน้าให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะทำให้หน้ามีความชุ่มชื้นยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เขาเคลมมาเลยนะคะว่าให้ความชุ่มชื้นยาวนานถึง 72 ชั่วโมงจากทุกคน หรือไม่คิดเป็นวันคือประมาณ 3 วัน โอ้โห แบบฟังแล้วมันว้าวนะ แบบเฮ้ย มันดีงามอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือว่าทาลงไปแล้วนะคะ ให้ผิวหน้าของเรามีความชุ่มชื่นผิวนะคะ แล้วก็เป็นเกราะป้องกันผิวนะคะ ป้องกันไม่ให้ผิวมีความแพ้ง่าย ให้ผิวมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ริ้วรอยเล็กๆอะค่ะ มันมีความตื้นขึ้น มีความจางลงนะคะ แล้วก็ปลอบประโลมผิวประมาณนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะบอกว่านะคะ เขาบอกมาเลยนะคะ เคลมมาเลยว่าไม่มีพวกพาราเบน แอลกอฮอล์ mineral oil นะคะ หรือว่าสารแต่งเติมสีต่างๆ อันนี้ไม่มี perfume ไม่มีน้ำหอมเลย สามารถใช้ได้ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะทุกคน อันนี้คือไม่ต้องห่วงเลยนะคะ อันนี้ว่าซื้อมาในราคาที่ 49 บาทนะจ๊ะ ที่ไหนเอ่ย เซเว่นอีเลฟเว่น แน่ เป็นไง ถูกคีย์ด้วย <laughs> ประมาณนี้นะคะ หาซื้อง่ายค่ะ ตามเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาใกล้บ้านของทุกคนเลยนะคะ ปริมาณอยู่ที่เท่าไหร่คะ 10 ml จ้าทุกคนนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวหน้า ผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิวขาดน้ำเหมือนที่บอกไปในเบื้องต้นเลยนะคะ ผิวมัน ผิวอะไรคือใช้ง่าย เราแพ้น้ำ แพ้แมสก็ใช้ได้นะคะ ทาเป็นครีมบำรุงเป็นมอยเจอร์ช่วงเช้ากลางคืนคือแบบ ถ้าเป็นช่วงเช้านะคะ ก่อนแต่งหน้าคือสามารถลงได้เลย ไม่ทิ้งความมัน ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ซึมซาบ ซึมเร็วประมาณนี้ด้วยนะคะ โอเค นั้นเดี๋ยวว่าจะให้ดูเนื้อของน้องครีมเขากันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้วาลองใช้ถึง 2-3 วันแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ มันมีความรู้สึกว่าแบบหน้ามันเรียบขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าไม่มัน ตอนแรกอะกลัวว่า เฮ้ย ใช้แล้วมอยเจอร์ต้องแบบทิ้งความมันแน่เหนียวเหนอะหนะหน้าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าทาลงไปแล้วนะคะ ไม่ทิ้งความเหนอะหนะให้กับผิวหน้าของเราเลยนะคะ ประมาณนี้ด้วยนะคะ โอเค มาดูของน้องเจลน้องเขากันนะจ๊ะ นี่ประมาณนี้นะคะ ทาปั๊บยังคงสภาพเห็นไหมคะ ยังแบบมีความแบบนะคะ มันมีความไม่เข้มข้นนะ เนื้อครีมเขาบางเบาไม่เข้มข้นนะคะ แล้วก็พอเราวาเกลี่ยเห็นไหมคะปั๊บ มันจะซึมง่ายเข้ากับผิวปั๊บทันทีเห็นไหมคะ เป็นแบบน้ำๆปุ๊บนะคะ นี่เลยนะคะ ชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ ข้างนี้คือทาแล้วนะคะ กับข้างที่แบบยังไม่ได้ทาเห็นไหม อันนี้คือแบบแห้งธรรมดามาก ไม่สดใส อันนี้ปั๊บนะ fresh สดใส ฉ่ำน้ำ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นด้วยประมาณนี้ โอเค ทากับผิวหน้าให้ดูกันเลยจ้ะ อันนี้ใช้แล้ววาก็ไม่แพ้นะ ตอนแรกแบบกลัวแพ้เหมือนกัน เฮ้ยไม่แพ้ เพราะว่าเขาเคลมว่าไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน คือใช้ได้จ้ะทุกคน นี่นะจ๊ะ ก็ทาลงไปเลยทาประมาณนี้นะคะ พกหนาๆก็ได้นะทุกคน มันไม่ได้แบบส่งผลอะไรเกินทำให้หน้าผิวเราดีขึ้นแล้วก็ทาไปเลยนะคะ ของถูกและดีก็มีอยู่จริงเด้อนะคะ นี่เป็นมอยเจอไรเซอร์เนื้อบางเบานะคะ แต่ว่าแฝงคุณสมบัติมีความชุ่มชื้นเข้มข้นยาวนานถึง 72 ชั่วโมงหรือ 3 วันนะจ๊ะคุณ เห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะ อ่ะ นี่ประมาณนี้เลย เห็นไหมคะ นี่ชุ่มชื้นผิวหน้าไหม คืออันนี้คือหน้าที่ยังไม่ได้ทานะทุกคน นี่คือหน้าแบบที่ทาแล้ว เห็นปะ เงาเงาชุ่มชื้นมันยังขึ้นประมาณนี้ด้วยนะคะ โอเค ยังไงก็ลองหาซื้อลองตามกันดูละกันนะคะ ตัวนี้คือแบบใช้ดีจริงเนอะนะคะ วาก็เลยมารีวิวใช้กับตัวเองก่อน แล้วก็เลยบอกว่าให้เป็นแบบนี้นะแบบนี้นะ คือมันดีก็เลยต้องบอกประมาณนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ 49 บาทราคาไม่แรงนะคะ หาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นเมื่อกี้บอกไปแล้วเนอะโอเค ลองหากันดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไงจะมีคลิปหน้าจะมารีวิวหรือว่าบอกต่ออะไรก็แล้วแต่รอคลิปหน้าละกันนะจ๊ะ วันนี้ว่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นกำลังใจให้และกันประมาณนี้ด้วยนะคะ วันนี้ใส่รีเทนเนอร์มา ก็อาจจะแบบว่า <laughs> พูดไม่ค่อยชัดบ้างประมาณนี้นะคะ แต่ก็แบบชัดอยู่เนอะใช่ไหม <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะคะ โอเค ก็คือฝากคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ประมาณนี้แล้วกันไปก่อนแล้วค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ ศรีจันทร์